อีกหนึ่งนักแสดงดังอย่างอาร์ต พศุตม์ที่ไม่อายทำกินไม่หมิ่นเงินน้อย และผันตัวมาเป็นพ่อค้าขายหมูกรอบ อยู่หน้าร้านน้ำพริกฝีมือแม่ถนนเอกชัยมหาชัย จนร้านประสบความสำเร็จตีตลาดแตก สร้างรายได้หลักล้านต่อเดือนและต้องบอกว่าล่าสุด อาร์ต พศุตม์นั้นก็ได้ซื้อรถใหม่วันหวยออก พ่อแม่ชี้ป้ายทะเบียนให้โชคงวดวันที่ 16 กันยายน 2566 พร้อมระบุข้อความว่า 16 นี้น้องขนเงินขนทองจะหอบเงินหอบทองมาให้ไหมรอลุ้นบ่าย 3 เจอกัน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุกโคตรได้ขับสองประตูเจ้าของตลาดไหนอยากให้ไปออกบูธติดต่อมาครับมาคุยรายละเอียดกัน คุณชายหมูกรอบขณะที่หนุ่มอาร์ต พศุตม์โชว์เล่มทะเบียนรถคันใหม่ ด้วยเงินสดที่ซื้อมาเพื่อออกบูธขายหมูกรอบนอกสถานที่ ด้านคุณแม่ก็รีบชี้เลขทะเบียนรถให้ดูทันที ซึ่งเลขทะเบียนคือ 1662 ทำเอาคอหวยแห่ส่องกันเป็นจำนวนมาก